เราจะไปตามหา
สัตว์ป่าในตำนาน
ไป บ้านห้วยหง เราเจอสัตว์แล้วหนึ่งชนิดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะ แต่รู้สึกว่าที่เนี่ยจะเยอะมากเลย ไปดูกันจ้ะ เราเจอลิงจ้ะ โอ้ลิงอยู่บนต้นไม้ นี่นะจ๊ะ นี่จ้ะ เราจะมองไปรอบๆอีก รอบๆ โอ้ ตรงนั้นก็มีลิงอีกตัวหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ ลิงอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง โอ้โห ห้อยอยู่ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งจ้ะ นู้นจ้ะ ลิงจ้ะ ลิงเต็มป่าเลยจ้ะ ลิงเต็มป่าเลยจ้ะ นอกจากลิงแล้ว เราก็เจอหมาด้วยค่ะ ทุกคนไปดู นี่ค่ะ เราเจอม้าด้วยจ้ะ ม้า อู้นุ่นก็ม้าจ้ะ
มาแล้วครับ มาแล้ว
อ้าว
อันนี้ลิง
อันนี้ม้าอยู่กับลิงจ้ะ เขาสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้จ้ะ ม้ากับลิง
เจ้าของเจ้าของ
โอ้ เจ้าของม้ากับลิงมาพอดีค่ะ ไปไหนมาคะทำไมปล่อยม้ากับลิงอยู่กันสองตัวคะ ไปไหนคะ
มาอันนี้มานี่แล้ว นี่จะพาไปดูอันนี้อันนี้
ไปไหนคะ
จะพาไปดูสิ่งมหัศจรรย์มานี่แล้ว
อุ้ยน่ากลัวจังนอนหรือเปล่าคะ นอนหรือเปล่า